ลิปตาอาถ้าลิปตาไหมไม่
เพลงนั้นชื่ออะไรวะ
ไม่ใช่
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
ไม่ใช่ ลิปมันได้ไหมมา
ใช่ไม่ให้
ทาเสียหน่อย
ไม่ให้ไม่ให้ ถ้า
เป็นวงร็อกดังพอๆกับวงซิล
อ๋อฮะอะฮะอะฮะอะ
อ่ะ
มันต้องแบบ ปีใหม่เลยนับถอยหลัง
ยังยังไงคะ
นับถอยหลัง
10 9 8
ไม่ใช่ บอกชื่อเพลง
ใช่เหรอ
พร้อมยังนี่คุณพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเคสวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนเลยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ปิงปองแล้วก็น้องเอ้ย popมั้ย
เย้
สวัสดีค่ะ
แล้วก็พี่เคนวงซิล
สวัสดีครับ
อ้าวเดี๋ยว
ขาดไปเปล่าอะขาดไปคนหนึ่งหรือเปล่า
ผม เดี๋ยวดิเดี๋ยวอธิบายก่อนดิ
อ๋อได้ๆ
อ๋อ
อ๋อ
ๆโอเคๆๆผมลืมไปว่าช่องใครโอเคๆ
เอ้ยนี่ไม่ใช่
โทษๆอ๋อโอเคครับครับผม
kendrum ซิลนะไม่ใช่นะ นี่นะหนวดนะ
ได้ครับผม ได้ครับ ต้องเคารพเจ้าของบ้านอยู่แล้ว
อันนี้คือคลิปที่ต่อมาจาก popมั้ยนะครับเมื่อกี้เราไปแข่งทายโซโล่กลองกันมาแล้วเราเปลี่ยนตัวผู้เล่นนิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้อาจารย์โน้ตเขาไปทำธุระนะครับผม
ครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้เป็นน้องเอ้ยมาแทนนะครับเกมนี้ผมจะขอคู่กับพี่
ใช่
kenzeal
อืม
อืม
นี่
อืม
ซึ่งกติกาเดี๋ยวให้ชีบิวคนบอก
โอเค กติกานะคะก็คือวันนี้จะให้ทายท่อนโซโล่คีย์บอร์ดมีทั้งหมด10เพลงด้วยกันนะคะโดยจะให้ฟังท่อนโซโล่เพลงละ10วิโดยจะแบ่งแค่ท่อนละ5วิในรอบแรกถ้าฟังแล้วยังไม่มีใครตอบได้เลยเราจะเปิดให้ฟังอีก5วิค่ะ
โอเค
โอเค
เป็นไงล่ะเมื่อกี้ตอนที่เราไปแข่งที่ popมั้ยเนี่ยเขาเปิดเป็นเพลง
ครับ อืม
ใช่
นี่ ผมเอาคนมาเล่น
นี
ช่อง
อ๋อ
่
เล่น
โอ้โฮต้องตื่นเต้นด้วยโอ้โฮ
พี่เคนผมว่าแล้วพี่เอาซะหน่อย
อาโอเค
ช่องผมนี่เอาคนมาเล่นเลย
ผมติด โอ้โฮใครครับเนี่ย
ไอเอ้ยเยอะไปเอ้ย
อ๋อ
เยอะไป
<laughs>
ชื่อน้องปิ่นนะครับผมเดี๋ยวประมือให้กับ
สวัสดีน้องปิ่นครับ
โอ้สวัสดีครับ นี่ขนาดยังไม่ทันเล่นก็รู้สึกว่ารายการนี้สนุกแล้วนะครับผม
คุณนี่มันไม่ธรรมดาคุณเคน คุณนี่มันไม่ธรรมดา
<laughs> เออ
ปกติเนี่ยน้องปิ่นเขาชอบแกะเพลงแบบโซโล่
อืม
คีย์บอร์ดอยู่ในช่องทางของเขาก็จะมีช่อง YouTube มี Facebook เนี่ยเขาจะเล่นโชว์
อืม
อืม
ของเขา ครับวันนี้เขาจะมาเล่นให้เราทายกันนะครับ
อ๋อครับๆไม่มี react อะไรกันเลยอาครับ
ตื่นเต้นมากเลย
ครับ
โอเคค่ะ
ๆๆอ๋อครับครับผมครับ
ครับครับครับ
ได้ครับ
พี่เข้าใจผมไหมยัง
<laughs>
ไม่คือสมมติว่าวันนี้ไม่มีพี่
อา
แล้วมีไอ้เอ้ยพี่ปองผมเนี้ยสมมติมี3คน
ครับ
ก็โยนหินลงน้ำไปเลย
อา
<laughs>
ก็คือเหมือนทุกคนทำธุระส่วนตัวกันอยู่แล้วก็แบบ
จง
เหมือนแบบ
คนส่งก็พูดของส่งไป
ก็
เรื่อยๆเออๆ
จัดเสื้อจัดเหี้ยอะไรผมไป
ไอ้คนนี้ก็เล่นตอบแชตไอ้นี่ลงรูปอะไรไป
อะไรอย่างนั้นไป
มันเป็นทางของ
อ๋อ
popมั้ย
อ
มันเป็นทางของป๊อป
ไม่ต้องพูด
า
ไม้
ไม่ต้องพูด ตื่นเต้นเปล่า
ตื่นเต้นค่ะ
เอ้ย
กลัวเล่นผิดอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้
โอเคถ้าใครจะตอบให้กดแบบนี้นะคะยกมือ
test ปุ่มก่อนนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านั่นแน่
อ่า
โอ้ย
อ่าโอ้สนุกกันใหญ่
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> ถ้าพร้อมแล้วน้องปิ่นเริ่มเพลงแรกได้เลยค่ะ
ฮะ
อ่ะ5 วิแรก
ฮะ
ขออีก5 วิได้ไหม
อ่าขอ
โอเคค่ะ
เพลง
อินโทรช่อง
ผิด
Red Girl หรือเปล่า
ไม่ใช่
<laughs>
ศิลปินชายศิลปินหญิงหรือว่าเป็นกลุ่มฮะ
<laughs> เป็นศิลปินหญิง
หญิง
มั่วไปก่อนอุ้ย
ตอบเว้ย
อ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
ตอบเว้ย
พี่สงกรานต์ตอบค่ะ
วัดประหลาดโฟอีฟ
เขาเพิ่งบอกว่าอิงวรันธรไม่ใช่เหรอ
อ๋ออิงค์วราธรเหรอ
ยังไม่ถูกค่ะ
เมื่อกี้เพลงอิงเหรอ
ไม่รู้กูมั่ว
อ่ะ
ศิลปินเมื่อกี้ใช่ยัง
ใบซะหน่อยใบซะหน่อย
อ่ะใช่
อ้าว
อุ้ยคุณ
ศิลปิน
เอาแล้ว
อิงเหรอ
ใช่ใช่คุณ
ใช่
อ๋อ
อิง
เพราะว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะยังไม่ใช่
เอาแล้วไงเป็นไงล่ะ
อ๋อ
ความลับไม่
ความ ใครก่อน
ใครกดก่อนต้องให้กรรมการตัด
พี่เคนพี่เคน
เอาเอ็มไม่น่ากด
ความลับมีในโลก
ความลับมีในโลกถูกต้องค่ะ
เออ
โอ้
เฮ้ยร้องไงวะเอ้ยก็ลืม
กว่าจะได้คะแนนแรก
เอามา
อ่ะโอเคเพลงต่อไปค่ะ
อ่ะต่อ
อ่ะ
พี่เคนค่ะ
ETC ใช่ไหม
ใช่ ETC ETC ใครนิยาม
ถูกต้องค่ะ
โอ
เออ้
ย
เอาเว้ยพี่เคนเว้ยเอาเว้ยพี่
ในหัวเมื่อกี้กูเป็นเพลงอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้ตอนน้องขึ้นมาครับตีดีดีดีตีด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 ี
เฮ้ย
อ่ะ
ตีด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 ี
ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
มา
มา
มาข้อที่สาม
ครับ
คุณบ้างไหมคะ
หน้าตาอึ้งกันหมดเลยนะฮะ
ใช้คำว่ามืดเลยดีกว่า
อืม
เป็นวงเป็นวง
เล่นอีกทีเล่นอีกทีขอเล่นอีกทีเล่นอีกที
อ่ะอีกที
ฮู้
อ่ะ
คุ้นว่ะ
ฮู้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 
คุ้น
เว้ย
เฮ้ยเพลงมีพลังวิเศษอะไรอะแมจิก
บ้างไหมคะ อ่ะ
แมจิก
ตอบด้วย
พี่สงอ่ะ
ขอโทษลืมยกมือเลยค่ะ
เวทมนต์ซิกตี้ไมล์
ถูกต้องค่ะ
โอ้โฮ้
โอ ย
เนี่ย
เฮ้ยเรายังไม่ได้คะแนนกันเลยอ่ะ
พี่ปองเรายังไม่ได้สักคะแนนเลย
<laughs> มาเพลงต่อไปเลยค่ะ
เอาข้อต่อไป ติ้ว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 
พี่ปอง
คุณไหมคะ
อ่ะมาเลยครับมาเลยครับ <laughs> ทุกคน ไม่คิดอะไรไม่ออก
จนจบเลยนะคะพี่
ถ้าไอ้ลูกนี้ก็ต้องเป็นวงที่ยอดฝีมือนิดนึงแล้วนะครับ
โอ้โฮ
เพลงนั้นชื่ออะไรวะ
ลิปตาถ้าลิปตาไหมไม่
ไม่ใช่
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
ไม่ใช่ ลิปมันได้ไหมมา
ใช่ไม่ใช่
หาเสียหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้า
เป็นวงร็อกดังพอๆกับวงซิล
เฮ้ย
เหอ
มีสี่พยางค์
เมื่อกี้กูก็พูดเลยสิ
เนี่ยเหรอขอโทษหัวใจเหรอ
ยังไม่ใช่ค่ะ
อ๋อฮะอะฮะอะฮะอะ
อ่ะ
มันต้องแบบ ปีใหม่เลยนับถอยหลัง
ยังยังไงคะ
นับถอยหลัง
10 9 8
ไม่ใช่
ครับ
มาบอกชื่อเพลง
ใช่เหรอ
เหรอ
เฮ้ยนับถอยหลังมัน3พยางค์นี่หว่าเหี้ยเอ๊ยกดไปก่อน
เก่ามากค่ะ
ชอบมากอยากได้
ไม่เก่ามาก
ถูกต้องค่ะ
นี่เก่ามากค่ะ
เฮ้ย
ชอบมากอยากได้ค่ะ
โอ้โฮ
พี่ปอง เราไม่ได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้แล้ว
หนักแล้วเนี่ย
อ่ะเพลงต่อไป
อ่ะ เพลงที่ห้าค่ะมา
โอ้โอ้โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยใคร
โอ้โอ้กดไม่ทันเ
รักรัก
อ่ะใครก่อนอ่ะ
ออ
ค่ะรัก
ถูกต้องค่ะเอ้ย
ได้มาหนึ่ง
ฝนตกตอนหน้าแล้งยกแล้ว
แต่ไม่ได้ยกมือไม่ใช่เหรอครับ
มันยกทั้งในนี้ยก
ยกอย่างงี้
มันยกนี้เลย
ทั้งของจริงเลยพี่
อ๋อ
<laughs> ทำทุกอย่าง
อ๋อยก2 ที่อ๋อยก2
อ่ะ
คอมหนู
ที่
เออได้ไป
เกือบคว่ำเย่
เฮ้ยโอเคก็สบายใจขึ้นมาหน่อย
ให้มันคุ้นไงมันคุ้น
เอามาข้อต่อไป
มาค่ะ
เฮ้ยคุ้น
เอามา10 วิเลยเอามา10 วิเลย
มามามา
<laughs>
โอ้ยหนูตื่นเต้นอะเล่นผิด
เฮ้อ
ยังไม่รู้เลยว่าเล่นผิด
ไม่รู้เลย
<laughs>
ผู้หญิงผู้ชายคะ
ไม่ใช่
ผู้ชายค่ะ
ใช่
เป็นวง
ศิลปินกลุ่มหรือเดี่ยวครับ
เป็นกลุ่ม
กลุ่มค่ะ
กลุ่ม
แสดงว่าไม่ใช่
เป็นวงที่ตอบมาแล้วนะคะ
สี
เป็น
เป็นวงที่ตอบมาแล้ว
ฮะ
วงที่ตอบมาแล้ว
ชื่อเพลงสามพยางค์อะ
ซิกตี้ไมล์เหรอ
อ๋อ
โอ้ยอุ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 ้ย
ชื่อเพลงอะไร อ่ะพี่ปองค่ะ
อะไร
อุ้ยอุ้ย
พี่ปองมาค่ะ
อยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ
อ๋อ ใช่
ชื่อเพลงว่า
ถ้าฉันตาย
ช่วยกันได้ไหมเออใช่
โอ้โฮ
พี่ปองถูก
เอาวะก็
เอาได้เลย
ค่ะ
เฉียดเฉียดแล้ววะซิตี้ไมล์ ETC คนเชียงใหม่เหมือนกันเว้ย
อยากจะบอกว่า
<laughs> ข้อเจ็ดค่ะมา
อ่ะเล่นเต็มเต็มเลย
เออ
โอ้หมองหม่น
คนร้องเป็นผู้หญิงค่ะ
ร้อง
คนเดียว
เป็นศิลปินหญิงเดี่ยว
มาช่า
เฮ้ย
<laughs>
โอเคโอ้โฮ
อยู่รุ่นเลย
ไปใหญ่
ไม่เอาแม่นิตยามาด้วยแหละ
เออ
พัทยาไก่ย่างอะนะ
โอ้โหอร่อย
ใช่
อ๋อ
ใช่
อาจจะคาดไม่ถึงด้วยซ้ำอ่า
เนี่ย
อ่าค่ะพี่สง
จากกันไปง่ายๆพิมพ์ริพายปะ
ถูกต้อง
ฮะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
คุณตรงไหนอะพี่สง
ไม่คุ้นไอ้แนทพิมพ์บอกกูเมื่อกี้
เฮ้ย
ตอนนี้ห้าแล้วนะคะอยู่ที่ว่า popมั้ย จะตอบมาได้ถูก ทั้งหมดต่อจากนี้หรือเปล่า
โอ้โห
เอ้ย
อิงใช่ไหมอิงไหมคะ
อุ๊ยเอ้ย
อิงค่ะชื่อเพลงค่ะ
เหนื่อยใจ
ถูกต้องค่ะ
หมดแรงเหนื่อย
โอ้โฮ
เฮ้ยตีตื้นเฉยเลยเว้ย
ไปค่ะข้อเก้าค่ะ
ขออีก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 
เชี่ยเหมือน ETC เลยอะ
มันดูเครียดเนาะรายการ เนี้ย <laughs> ชายหญิงกลุ่ม
เป็น ชายค่ะชายเดี่ยว
ชายเดี่ยว
character ชัดมาก
สงกรานต์รังสรรค์
เฮ้ย
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชายเดี่ยวมันจะประมาณนี้แต่ถ้าชายเมี่ยงอีกแบบหนึ่ง
เพราะจะเป็นเชียงใหม่อ้าว
อ๋อ จะเป็น ETC แต่ถ้าหิวก็คือชาย 4
นี่เกี๊ยว
โอ้โห
เพลงช้าเพลงเร็วครับ
ฮะ
เพลงนี้เป็นเพลงเร็วค่ะเพลงนี้เขา feat กับพี่โอ๊ตปราโมทย์นะคะเพลงนี้
อ่ะพี่ปองกดก่อนค่ะตอบหรือยังคะ
อยู่ก่อนพี่โอ๊ตฟีดปะ
ตอบหรือยังคะเนี่ยตอบแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะตอบตอบตอบ
เราลองดู
อ่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ใช่
เฉยเลยเว้ย
เพราะว่า
อ่ะข้อสุดท้าย
อุ้ย แต่นึกไม่ออก
ขออีกที
อีกห้าอ่ะอีกห้าวิ
เป็นศิลปินที่
ต้องยกแล้วค่ะต้องยกแล้ว
เอาส่ง
สงสู้เขา
จุดนี้ ต้องยกแล้วเร็วค่ะ
ส่งรู้แล้วเหรอป๊อปเหรอ
ภาพจำ
ถูกต้องค่ะ
แย่เด้
อ้า
อ
ภาพจำยังชัดเจน
โอเค
สวยมาก
นี
น้าหนวดกับพี่เคนชนะไปนะคะ
่
นี่
เย
เออ้ เออ
เป็นไงครับ
โอเค
ยากไหมครับพี่เคน
หายใจไม่ทั่วท้องเลยครับ เครียดครับ นึกว่ามาสอบ นั่งกันนิ่งเหมือนน้องเขายังไม่ได้เล่น หรือว่าไมค์ไม่ออก หรืออะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ขอบคุณน้องปิ่นด้วยนะครับขอบคุณน้องปิ่นด้วยนะครับ
โอ้โฮ สุดยอดมากเลยครับเก่งมาก
สามารถ
เก่งมาก
สามารถติดตามน้องปิ่นได้ที่ไหนบ้างจ๊ะเนี่ย
มี Facebook อยู่นะคะ
อืม
ZYPIN ค่ะ แล้วก็มีช่อง
มีช่อง YouTube ไหม
YouTube ก็ชื่อเหมือนกันเลยค่ะ ZYPIN
ครับ
อืมอนาคตได้ร่วมงานกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
วงซิลยังต้องการมือคีย์บอร์ดอีกเหรอครับผม
บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของ
ได้ข่าวว่า
Sound Design อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
มันก็จะเพิ่มสีสันขึ้นมาบ้าง
ครับผม
วิธีออกเสียงคุณชั่วร้ายมากเลย
<laughs>
ก็ฝากติดตามน้องปิ่นกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนฮะก็อย่าลืมไปตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่ kendrum ซิล
เย้
popมั้ย
เย้
อีบิว
ชีบิวทุกสิ่งหรือชีบิวเลสเกิล
พี่บิวทุกสิ่งแล้วกัน
ทุกสิ่ง
ทุกสิ่ง
Everything
ไปหมดแล้ว
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้าหนวดด้วยแล้วกันนะครับรอบหน้านะเราจะมาแข่งอะไรกันแล้วก็
ครับ
อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกด้วยเลยครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีคร
คัรับ
บ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บสวัสดีครับสวัสดีครับ